สวัสดีครับวันนี้ก็ มาลุ้น เซนเซย่าอีก1กล่องนะครับจากเซเว่นได้มา1กล่องเช่นเคย นะครับแล้วก็โดเรมอน เดี๋ยวผมจะลุ้นโดเรมอนวันนี้เพราะว่าผมจะให้ลูกชายลุ้นโอเดงย่า2กล่องเอ้ยกล่องหนึ่งกล่องนี้นะครับ มาต้นกล้ามานั่งเร็ว มานั่ง อ่ะแกะแล้วนะ
แกะเลย
แกะเลย1 2 3โอ้โห ซองพับแบบนี้ต้องเป็นการพิเศษแน่นอนเลย
อย่างเงี้ย
1อัน2อัน นี่นะครับ ก็จะมี2อันนะครับมาเดี๋ยวพ่อตัดให้ ดูสิ ตัดเลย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 
ขอย้ำอีกทีนะครับน้องๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
อ่ะค่อยๆอ่ะเราโชว์เลย
คนนะครับ เรื่องของมีคมนะครับ
อ่ะ
รีวิวบิ๊กการ์ดก่อนนะครับเนี่ย
ดูที่ว่ามีไหมเดี๋ยวผมจะแกะโดเรมอนรอ
จะมี การ์ดพิเศษหรือเปล่า
มันเหลือซองเดียวเหมือนเดิมนะ น่าจะโดนเขาเอาพิเศษไปแล้วแหละ
3 2 1
อะไร ธรรมดาเหรอ
ธรรมดาครับ
ธรรมดาสองอันเลยเหรอ
ธรรมดาเอ้ยธรรมดาครับ
ธรรมดาสองอันเลยใช่ไหม ไหนได้อะไร อ๋ออ่ะเลขใบเล็ก
ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมถึงทำหน้าเหมือนเปรี้ยวก็กินลูกอมเปรี้ยว
<laughs>
มานะครับต่อไป อุ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
อุ้ยมาดูดิอ่ะโชว์ดิ
นะครับ
1
3 2 1
1อ้าวสวยไหนดูดิดูใกล้ๆได้อีกแล้ว นี่วันนี้ได้ก็ได้แต่ double R นะ ได้ใบ
อ้าวพ่อรีวิว
เล็กตลอดเลย สวยสวยสวย แล้วก็ใบนี้ใบหนึ่ง แล้วก็ใบนี้ มาทีนี้ก็เป็นโดเรมอนนะครับ ส่วนโดเรมอนก็จะมีอยู่2ห่อ4แพ็ค อันนี้ด้านไหนวะ ด้านหลังแล้วกัน ไหนดูสิ1 2 3ฟึบ ธรรมดา1ใบผ่านไป ใบที่2มันต้องมีพิเศษบ้างแหละฟับธรรมดาอีกใบที่2 ใบที่3ใบที่3มันน่าจะมีดาวบ้างแหละ ธรรมดาอยู่ โดเรมี่ มันต้องมีบ้างเหรอวะสักใบหนึ่งวะ อย่าบอกนะว่าได้ธรรมดาหมดเลย นี่ไง เจอ 1 ใบ
เออก็ ยังดีได้หนึ่งอัน
ครับ ในตัวดาวสวยงามครับ ก็จะได้1ใบ สวยงามแล้วก็ อีก3ใบเป็นใบธรรมดาของโดเรมอนนะครับโดเรมี่อย่าสั่นขาลูก แล้วก็เซนเซย่าก็จะได้ อันนี้ห่อเดียวนะ ห่อเดียวก็สวยดี ก็ได้ใบเล็กเหมือนเดิมกล่องเดียว ไอตัวนี้อยู่ที่สาขาหน้าโรงเรียนอนุบาล สุรินทร์โอเค แล้วก็ใบใหญ่2ใบนี่ ใบใหญ่2ใบ
สัญญานะว่าจะเดี๋ยวจะทำลงเดี๋ยวจะลงคลิป
โอเค
ปัดฉิม
ครับสวัสดีครับ
ย้ายโรงเรียน นะครับ